ไม่ใส่นะป้า ตูมกระชิงสไตร์ หวนสว่านมหาตภัยปึ๊ด ดวงไม่มีก็เติมเพชรได้ที่จิ๊บจ๊อยเติมเกมนะฮะร้านเติมเกมที่เติมไวบริการดีปลอดภัยแน่นอนนะครับลิงก์อยู่ตรง description นะโอเคยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่ซีรีส์ Re:Zero นะครับมา collaborate กับเกม 7 บาปนั่นเองนะเราจะเริ่มต้นคลิปนะครับด้วยตัวละครหัวฟ้าตัวนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเลมหรือแรม <laughs> ใครเป็นทีมหัวฟ้าเนี่ยก็มา comment กันข้างล่างได้เลยนะแล้วก็แน่นอนครับตัวละครตัวนี้ที่เอามาเริ่มก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร damage ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเป็นตัวละครที่มีความสามารถที่ตีค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากว่าทั้ง passive ของเขาแล้วก็ skill ของเขาที่ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนั่นเองนะทีที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยที่หลักๆเลยเนี่ยก็คือ support ตัวละครตัวเดียวนะครับก็คือเจ้าหัวฟ้านั่นเองตัวหัวแดงเองเนี่ยมี skill อยู่2อันนะครับ skill แรกน่าจะเป็น stun นะ skill ที่2คือ Rupture Rupture ก็จะเป็นคล้ายๆกับรูโดเซียที่ตีหมู่นะฮะแล้วก็ตัวของ passive ของเขาเนี่ยจะทำการเพิ่มนะครับตัวของ Basic Stat เนาะสำหรับตัวละครที่เป็น Unknown Race นั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวหัวฟ้าตัวนี้ด้วยเนาะ damage ก็จะค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะครับเพราะว่า skill แรกของเขาเนี่ยคือ Amplify นะ Amplify คือยิ่งมี buff บนหัวเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัวนะฮะ skill ที่2เป็น skill ตีหมู่นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยแรงมากแต่ทุกคนลองนึกสภาพว่ามี buff บนหัวเยอะๆนะครับตีหัวไปยังไงก็แรงอยู่ดีนะสำหรับ ultimate ครับอันนี้จะเป็นอันเดียวกันกับเจ้าคิงฟ้านะครับถ้าใครจำได้นะก็เป็น skill ที่ ulti หมู่นะครับไม่สนต้านนั่นเอง passive ของเขานะครับเขาบอกว่าทุกๆเกจ ulti ที่เก็บได้นะครับจากตัวละครตัวนี้โดยการเลื่อน rank นะครับหรือว่าการใช้หรือว่าการขยับการ์ดเนี่ยจะทำการเพิ่ม Attack Related Stat 5% นะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมดถึง 3 turn ด้วยกันมากสุดได้ 5 stack เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้า ulti เต็มปุ๊บแล้วเนี่ยเลือดจะรีขึ้นมา 30% ของ Max HP นะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยหลักๆก็คือเก็บเกจ ulti นะครับเพื่อให้ตัวเองตีแรงและยังไม่พอมี ulti ปุ๊บเลือดเด้งด้วยง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ทุกคนลองนึกสภาพว่าบนหัวของเขาเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 5 buff ขั้นต่ำนะครับที่อยู่บนหัว Amplify ไปโอ้โหคุณเอ้ยถึงแม้จะเป็นตัวละครสีแดงไปตีสีฟ้าก็เถอะผมคิดว่าแรงแน่นอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะมากับตาแรกของเรานะครับแล้วก็เจอเป็นทีมแน่นอนนะครับทีมเมาเกาขั้นพื้นฐานนั่นเองนะแต่อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะเนี่ยทำเป็นเล่นเถอะดูดีนะเนี่ย <laughs> เอาเมอร์ลินกับตัวเอ็กซ์คานอมายืนหน้าพร้อมกับลิสนางฟ้าเลยนะครับเพราะนั้นเราก็จะเล่น skill พื้นฐานของเรานะเพราะว่าการ์ดของเราเนี่ยมันจะยังไม่แรงใน turn แรกนะครับเราก็ตั้ง taunt ไปเนาะและก็ใส่ Pumpkin Bomb ใส่ไปพร้อมทั้งจริงๆอัพขั้นยังไม่ต้องรีบนะครับเราเลื่อนขั้นไปก่อนเลยแล้วกันเพื่อให้ได้ Attack Related Stat เผื่อไปในตาหน้าๆนะครับถ้าได้การ์ดมาผสมเนี่ย มันจะได้ Attack Related Stat ค่อนข้างไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจั่วการ์ดได้ใบใดใบหนึ่งนั่นไงสวัสดี เราได้การ์ด Amplify มาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีเกาะลิ้นนางฟ้าเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงนะ ตี double mana fusion มาก่อนนะครับตั้งเกาะอลิสนางฟ้าขึ้นไป และก็จบ turn ของเขาเราก็ไม่ต้องเร่งรีบเนาะเพราะเรามีอะไรให้เก็บอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเรา up ขั้นไปก่อนเนาะแล้วก็ตั้ง taunt ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้เราไม่สามารถตีเข้าได้นะครับตีไปก็เสียดายการ์ดเปล่าๆเพราะว่าโล่ที่นางฟ้ามันไม่ได้นับนะครับในส่วนของ อย่ากางโล่นะโอ้อยากกางโล่ดิอยากตีแล้วโอเคถึงแม้เขาจะกางโล่ก็ช่างเขาแล้วนะตอนนี้ stun มาก่อนนะครับที่โดรของเรา และแน่นอนว่าโดรของเราก็ไม่ได้มีการ์ดอะไรแล้วนะครับตีไม้1ใบติดไป 32,000และเลือดกระเด้งนะครับเพราะว่าไม่มีการ์ดห้ามเลือดเด้งใส่มาใน turn ตะกี้นะโอเคน่าจะต้องทำอย่างนี้ไปนะครับโดยการตีเดี่ยวไปที่ X คานอก่อนเลยนะผมมั่นใจว่าทีเดียวตายนะครับและก็ทำอย่างนี้ไป แล้วก็ตีหมู่สักรอบหนึ่งก็ได้นะผมคิดว่าไม่น่าจะตายอะไรขนาดนั้นนะครับ Crushing Strike โอ้โห180,000อันนี้ PVP สามัญนะครับ ตีหมู่ไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วเมื่อกี้สีที่แพ้ด้วยนะโอ้บอกเลยว่าแรงจัดๆเนี่ย buff บนหัวมีทั้งหมดถึง5อันใช่ไหมที่เป็น Attack Related Stat นะครับเพราะฉะนั้นมันจะบวกไปประมาณ25 เปอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็บวก20 เปอร์จากด้านหลัง รวมทั้ง ได้ buff จากโดรมาด้วยนะครับ ตีมา2ใบนะครับ buff บนหัวบานเบิร์ดแล้วตีไปหนึ่งรอบบอกเลยว่ายังถึกอยู่ และ ultimate เราก็มาแล้วนะครับบอกเลยว่าสั่นสนั่น summer sale แน่นอน ulti ประมาณคิงฟ้าที่ไม่มีดีแอนประสานนะครับแล้วเราก็ตีเดี่ยวไปพร้อมกับตีหมู่ตามไปไม่น่าจะเหลือใครนะครับ จะไปเลยสำหรับ ulti เขางอก ตูม แรงจัดๆแล้วก็ตีต่อไปที่เมอร์ลินโอเค อันนี้ก็น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเมื่อกี้เกต ulti เต็มไปเลือดจะเด้งเนาะไม่น่าจะโอ้โห บอกไม่เหลืออะไรแต่เขามีเกต ulti เลยนะครับแล้วเขามีการ์ดทอง2ใบคุณพระ โอเค ตีเดี่ยวมาใส่นะครับแน่นอนว่าตายเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่ดีนะ เราก็เพลิดเพลินไปกับการล็อกเกต ulti เขาต่อไปแล้วกันนะครับเรามีแช่แข็งเนาะแล้วก็จริงๆกด taunt ไปเล่นๆก็ได้นะผมว่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะ up ขั้นนะครับ taunt ไปหนึ่งทีแล้วก็ค่อยแช่แข็งไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้มองเห็นผิดใช่ไหมไม่หรอกไม่หรอก ตอนแรกเมื่อกี้ผมกดเสร็จแล้วผมโลกเลย <laughs> ผมเห็นว่าเขาเอาลูโดเซียเป็นตัวประสานโอ้โหเกือบหน้าแหกแล้วตะกี้เห็นแล้วมี ulti มาถึง2อันด้วยกันนะครับแล้วโอ้โห skill ของหัวแดงจะไม่ขึ้นเลยเหรอเราก็ใส่ ulti สวนไปเลย2อันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแช่เขาต่อไปใน turn ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยซาริเอลถึงแม้จะเป็นสีแดงนะครับแต่มันเป็นตัวละครที่น่ากลัวนะไม่ว่าจะสีไหนๆเขาก็ตบกระจายได้เหมือนกันนะโอเคใส่ตี2อันก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับตานี้ Ballista Bomb ตูมโอเคไปตาต่อไปกันเลยแล้วกันนะมากับตาที่2ของเรานะครับเจอเป็นอู้ บันกระบอง อุ้ย เจ๋งอะนานๆทีเราจะเห็นคนเล่นบันกระบองนะครับก็เรียกได้ว่าหาค่อนข้างยากแล้วก็จะลำบากเลยนะเพราะการ์ดเขาผสมด้วย คงไม่เป็นไรมากหรอกมั้งถูกไหม ใช่ไหมอะผมกลัวจังเลย <laughs> มาเจอบันกระบองอย่างนี้ก็ลำบากนะเพราะนั้นเราอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยเขาจะได้ไม่ต้องเล่นเกตติมากขนาดนั้นนะครับ โอเคเราอัพขั้นไปก่อนที่โกเทอร์นะ เราก็ใช้ Pumpkin Bomb ใส่ไป อย่างน้อยเขาได้ลด2เกตเนาะเขากินอาหารมาหรือว่าเขามีเมอร์ลินด้านหลังวะเนี่ย สักอย่างนึงอะแหละแต่ว่าเราไม่อยากให้เขากด ulti ให้เร็วมากเท่าที่ควรนะครับนั่นคือเหตุบอกว่าทำไมผมใช้โกเทอร์เขียวนะจริงๆเดี๋ยวก็จะมีคนมาถามว่าเอ้ยใช้โกเทอร์แดงดีกว่าหรือเปล่าก็แล้วแต่ครับถ้าเราเป็นคนที่กลัว ulti อย่างผมเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเนาะสำหรับการที่จะเอาโกเทอร์เขียวมาใส่ในทีมด้วยเช่นกันนะ โอเคก็ตีมา2รอบนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น bot หรือเปล่าแต่ไม่น่าเป็นไปได้หรอกถูกไหมโอเคตอนนี้เขายังทำอะไรเราได้ไม่ค่อยเยอะเนาะเราทำไปอย่างนี้นะครับอัพขั้นไปตีไปอีกรอบหนึ่งเนาะเฮ้ยไม่เราต้องทำตาม step อัพขั้นก่อน ตั้ง taunt นะครับแล้วก็ทำ damage ให้ได้สูงสุดเนาะ เราจะเล่นทั้งทีเราห้ามพลาดนะตั้ง taunt ไปนะครับแล้วก็ Pumpkin Bomb ใส่ไป ให้เขาเก็บ ulti ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราก็ไม่ได้โอ้โหจั่วไม่ดีเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ยคือหัวฟ้าผมไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย อ่ะอัพขั้นต่อไปนะครับแล้วก็ใส่ Pumpkin Bomb ใส่เรามา โอเค แล้วก็เราอัพขั้นไปอีกนะครับและเราก็แช่ตัวละครที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิดเนาะทิ้งไป2ตัวเลยแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาน่าจะมีการ์ดอะไรบ้างนะเมื่อกี้อัพขั้นที่ใครนะ ไปอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เดาๆเอานะผมจำไม่ได้เองเมื่อกี้ว่าเขาอัพขั้นไปที่ใครนะครับ แช่แข็งไปที่อลิสนางฟ้า2 turn นะครับ แล้วก็ตัวโกเทอร์อีก1 turn ด้วยกัน นั่นเนี่ยการ์ดทองโดน snatch ฉือปะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่การ์ดผมจะขึ้นมือก็ยังโอเคนะผมคิดว่าเราน่าจะทำอะไรได้เยอะใน turn ต่อไปเหมือนกันนะเพราะเราเป็นสีแดงนะครับสีแดงเราจะชนะสีเขียวถึงแม้ว่าจะโดนดูด stat ก็ไม่น่าเป็นไรมากนะ ยังดูดีอยู่ครับยังดูดีอยู่ เพราะนั้นก็ใน turn นี้เนี่ยเราใส่อัพขั้นแล้วกันนะอัพขั้นไปนะครับเพื่อจะได้มี ulti ใน turn หน้าเนาะเราตีอย่างนี้ไป แล้วก็ตีเดี่ยวไป ที่บันนะครับ น่าจะโอเค อ่ะแช่แข็งต่อไปนะครับไม่ต้องเล่นกัน turn ต่อไปเรื่อยๆอ้าวแล้วยังมีเหลืออีก2ใบก็ตีไป1ทีเนี้ยโดน snatch ขั้น3ยังตีอยู่ 52,000 อยู่เหมือนกัน แล้ว ulti เรามาแล้วนะครับ2ใบที่เหลือนั้นก็คงจะเป็น snatch 1ใบนะครับแล้วก็สะบัด1ใบอะเนาะมันไม่น่าจะเป็นอะไรได้มากกว่านั้นนะโอเคใน turn ต่อไปเราจะค่อนข้างมี skill ในระดับหนึ่งอะเนาะถึงแม้โดนดูด stat ค่อนข้างเยอะนะครับบันกระบองถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เขาดูดมาเยอะมากแล้วนะครับก็ใส่ ulti ไปผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าตั้ง taunt นะครับเอ๊หรือว่าเราฆ่าได้วะ เราซัด full damage เลยดีไหมเผื่อจะได้ตายสักตัวหนึ่งไม่เราเล่น safe เราเล่น safe ใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับเราตั้ง taunt ไปหนึ่งที เพื่อให้ damage เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยถึงจะโดนดูด stat ไป แล้วก็ใส่ Ballista Bomb หนึ่งที ดูด stat ก็ยังแรงอยู่
怖いです。
ใส่ไปตีปูอีกหนึ่งรอบโอ้โหดู stat เอาไม่อยู่จริงๆ <laughs> เรามี ultimate มาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็โอกาสจะมี stun ค่อนข้างสูงนะแล้วก็ skill เราก็ผมคิดว่าน่าจะมีพอเคลียร์อยู่ ถูกไหมเขาคงไม่ได้ตั้งโล่
諦めるのはまだ早いです。
สวยครับ อย่ามีโล่ได้ไหม ขอร้องแหละแต่เขายังไม่ได้ตั้งโล่เลยนี่หว่า โอเค
諦めるのはまだ早いです。
อ้าว สวยงามอลามแท้ตราตึงนะฮะเราใช้ Pumpkin Bomb ไปผมมั่นใจว่าลิ้นนางฟ้าตายนะครับเราตีเดี่ยวไปที่บันกระบองเนาะแล้วก็ตีเดี่ยวอีกทีนึงนะครับเพื่อความสะใจ
悪夢と
ตีไปอัดติดเพเชียนเฉย What the fuck <laughs> ดู stat พบกับ buff โดแม่งเอ้ย ไม่นะผมลืมคิดโถ่เอ้ยแต่ไม่เป็นไรโดเรายังทำหน้าที่ได้อยู่นะฮะ
みんなのためです。
ตั้งโลขั้น3ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ถ้าเขาไม่มีดู stat เราน่าจะอยู่ในจังหวะที่ดีแล้วนะเอ้าโอเค เราก็ stun ต่อไปที่โดรนะครับ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหตีไม่เลิกไม่ลาเลยนะ โอเคอลิสนางฟ้าผมคิดว่าน่าจะตายได้อยู่นะถ้าเราเรียงลำดับได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะ stat เราไม่ได้โดนดูดแล้วเนาะ อ่ะน่าจะได้นะครับ ไม่ได้แล้ว
悪夢と冷めることは
อะไรวะเนี่ย โอ้โหแค่เกือบเท่านั้นนะ แต่เราก็ยังมี ulti ทั้งหมดถึง2อันด้วยกันนะครับแต่ ulti เราไม่น่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ulti ลินาฟ้าเขาขั้นเท่าไหร่นะครับ
どうして。
น่าจะเยอะแหละจังหวะเนี้ย
悪夢
<laughs> Pumpkin Bomb ขั้น3ใส่มาต่อนะ แล้วก็ปาดหมู่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเช็คกันก่อน คือถ้าเราใส่ ulti มั่วซั่วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ulti เขาโอ้โห ulti ตันไม่ต้องคิดจะใส่เขาเลยนะเขาพยายามจะทำให้เราต้องกด ulti ถูกไหมแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเราทำอย่างนี้ เรายอมไม่กด ulti นะครับเพราะกด ulti ไปก็ไม่ได้ทะลุทะลวงเข้าอะไรขนาดนั้นนะ เราให้คนหนึ่งเกาะลิ้นนางฟ้าเด้งหมดไปก่อนนะแล้วก็ตั้งทอนทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ยังมีอีก2ใบเพราะนั้นเกาะลิ้นนางฟ้าเขาก็จะหมดเนาะไม่มีสิทธิ์สะท้อนในตาต่อไปแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับบันกระบอง <laughs> เพราะผมเองใช้หลังๆมาก็รู้สึกดีกับมันเหมือนกันนะแต่มันอาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ในกรณีนี้ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับตีมา3ใบเลยนะครับเพื่อเก็บเกจ ulti เช่นเคยครับเราตั้งทอนไป ตีไป ตีไป คราวนี้เธอหน้าเราจะได้มีการทำ damage บ้างนะครับ <laughs> ไม่งั้นเราก็จะวน loop อยู่อย่างเงี้ย แช่ไป2คนด้วยกันนะครับ เกาะลิ้นนางฟ้าเขาก็หมดไปนะครับเหลือเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นที่เป็นของอลิสนางฟ้านะผมก็ขอแค่ว่ามันเป็นเกาะได้ไหมอย่าเป็น stun เลยอย่างน้อยเขากังได้คนเดียวอันนั้นแหละสวยงาม แต่ผมยังไม่ได้ฆ่าใครได้เลยถูกไหม <laughs> ลำบากใจจริงๆเลยเพื่อความชัวร์จริงผมสามารถตีเขาได้ เราตี1ครั้งอ่ะตายแน่นอนนะครับแล้วเราก็ตี1รอบเพื่อลด damage ของ ulti ของฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ อ่ะ ตีไป200,000อ่ะตีหมู่อีก1ทีนะครับโอ้โหอีกนิดเดียว แต่โอเคแหละเมื่อกี้เป็นการ์ดตีหมู่ขั้น2นะเพราะนั้นเนี่ยบันเขาก็จะตีไม่ได้แรงมากเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ ulti เรามาแล้วก็หวังว่าจะไม่มี stun เนาะการจั่วการ์ดเมื่อกี้เนี่ยมันจั่วได้เพียงแค่1ใบเท่านั้นนะครับโหตานี้นานมากเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ up ขั้นไปต่อนะครับมี stun อีกหรือเปล่าเนี่ยulti ใส่มาที่โดรทันทีเลยนะ สาดไป โดนแค่50,000เท่านั้นนะครับโอ้และเราจะสวนกลับไปในทันทีนะครับเราฆ่าได้แหละสบายๆนะครับใช่ไหมคือผมพูดทีไรเนี่ยผมรู้สึกไม่มั่นใจแล้วเนี่ย <laughs> เขางอก อ้ำโอ้ยนานเหลือเกินตานี้ แต่ก็เป็นทีมที่ดีนะฮะเอาบันกระบองมาเล่นเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่น่าใช้นะครับแต่ใช้ในทีมนี้มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะถ้าเล่นในทีมถึกอาจจะดีกว่านี้นะแต่ก็นั่นแหละผมตานี้ดวงดีด้วยแหละครับ <laughs> ว่าไม่ได้อ่ะ เราก็ลดเกรด ulti เขาไปต่อนะครับ เฮ้ยไหนๆก็ลดเกรด ulti แล้วลดเยอะๆเลย <laughs> แล้วก็ตีไปแล้วกันเนาะผมคิดว่าเมอร์ลินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ up ขั้นไปนะแล้วก็ใช้ Pumpkin Bomb ขั้น3นะครับไม่เก็บแล้วก็ตี <laughs> ถ้าผมไม่โดนดูด stat ขั้น3ก่อนหน้านี้นะโอ้โหระเบิดเถิดเทิงแน่มากับตาที่3นะครับเจอเป็น <laughs> มันยังไม่หมดไปอีกเหรอไอ้ดันรถเวนเนี่ยฮะ โอ้โห มาอีกแล้วเกต <laughs> ยอมได้ยอมได้เสมอ เกเราตั้งเป็น taunt ไปแล้วก็ใช้ Pumpkin Bomb ไปนะครับเราต้องยอมหน่อยเนาะถึงแม้ว่าเราจะตีติด cri ที่ ไม่ติดว้าวคุ้มจัดจัดโอ้โห เฮ้ยจั่วการ์ดหัวฟ้าเพิ่ม โอ้โห โอ้โห buff ครบแล้วเราน่าจะ โอเคนะครับเขาอัพขั้นใส่ตัวเองเนาะแล้วก็อัพขั้นในหนึ่งรอบแล้วน่าจะใช้ Pumpkin Bomb สวนกลับมานะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทีม ulti อะเนาะ โอเคเราตีหนึ่งครั้งเราน่าจะฆ่าเขาได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวที่เราอยากฆ่าที่สุดคือดัตถูกไหมเราตีไปเลยเนาะซึ่งตายแน่นอนครับการ์ดดัตมีกี่ใบมีแค่2ใบเท่านั้นถูกปะมันก็ต้องลุ้นๆหน่อย <laughs> ใส่ยับเลยละกันคราชิสไตโอ้โห2เป็น2คุณพระ ตีบูไป มีแค่2ใบก็เอาให้ครบโอเคมี2ใบไม่น่าจะเป็นอะไรมากมั้งใช่ไหมไม่รู้อ่ะโอ้โห2ใบนะครับมีตีเดี่ยวกับตีบูนะผมมั่นใจว่าตัวของหัวฟ้าเราอ่ะไม่น่าจะตายนะครับแต่ว่าโกเทอร์เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับแต่โกเทอร์ตายไปก็ไม่มีปัญหานะเพราะตัวหลังมาเนี่ยจะมีประโยชน์มากเหมือนกันนะครับสำหรับการสู้ทีมลิสนางฟ้าก็หวังว่าโกเทอร์เราจะตายนะ เอาแล้วเลือกตีมาก่อนเลยนะครับแล้วไม่ไปทางโกเทอร์ซะด้วย และ stun ต่อนะครับบอกเลยว่าการ์ดผมไม่มี โอ้โหสบายใจแล้วทีนี้ รับซี Pumpkin Bomb มาต่อนะครับโอเค จริงๆเราก็ Pumpkin Bomb ใส่คืนไปก็ได้นะถูกไหมแต่จริงๆผมว่าไม่ต้องหรอกมั้งเรายื้อก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้เราโดน stun ขั้นเท่าไหร่นะเราเรียงลำดับความสำคัญแล้วกันนะครับเราจะเอาตัวที่น่ารำคาญออกไปก่อนแล้วก็ตัวที่เราสามารถทำ damage ได้เนี่ยก็แช่แค่ turn เดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะ แช่แข็งไปก่อนนะครับที่โกเทอร์จะได้ไม่ต้องลดเกรด ulti เราแล้วเนาะมี2ใบด้วยกันค่อนข้างคุ้มนะครับตีมาที่ดัตลอสเวนต่อมีอีก 2-3 ใบนะครับเหลือลิ้นนางฟ้า3ใบคิดว่าน่าจะเป็นการ์ด ที่เป็นโล่นะครับถ้าเป็น stun มันก็ใช้ได้อยู่ดีเนาะถูกไหม มาดูกันเพราะเรายังมีโอกาสนะครับที่จะแช่แข็งต่อได้อยู่เหมือนกันนะแล้วเขาเลือกที่จะใช้อลิสนางฟ้าเป็นการ์ดเงินนะแล้วก็อีก2ใบ เอ้า แล้วกลางโล่เฉย what the hell <laughs> ยอมได้เสมอ แต่เราตีเดี่ยวไปทีเดียวน่าจะตายอยู่แล้วเนาะ เราตีเดี่ยวไป แล้วจริงๆผมว่าผมตีหมูก็ตายเอาปะ มีไงล่ะ 71,000 เลือดมีเท่าไหร่ผมไม่รู้ ควรสว่านมหาตภัยปึ๊ก โอเค เหลือเลือดทำไม คือผมต้องบอกอย่างนี้นะไอหัวฟ้าเนี่ยชุดแฟร์มันนะฮะมันยังขาดอาวุธอีกหนึ่งชิ้นเพราะนั้นผมโทษเกมได้เลยว่าไอชุดแฟร์ไม่ครบมันตีไม่ตายเนี่ย <laughs> โอ้ยแล้วผมต้องโดน ulti เฉยเลยเนี่ยแต่โอเคแหละเบอร์ลีลงมาแล้ว ulti ก็ ไม่แรงนะครับ เดี๋ยว ฮะ เพเชียนเหรอไม่ใช่ bot ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห what the hell คือ มันใช่เหรอ ผมเพเชียนเหรอผมไม่รู้นะฮะอ่ะเขางอก จัดไปลูกโอ้200,000โอเคแล้วก็น่าจะจบไปแล้วนะสำหรับ turn นี้นะครับ ไม่น่ารอดแหละ damage น่าจะพอเหลือสำหรับการตีให้ตายเนาะ ครับเอา โอเค <laughs> ทำไม วันนี้ผมเจอแต่อะไรแปลกๆเนี่ยมากับตาสุดท้ายนะครับตาที่4มีพี่โดรยืนคู่กันเลยแล้วก็มี Escanor The One นะครับแทนที่ลงมา ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะเพราะนั้นเนี่ยเรารีบเร่งของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกด ulti ใส่เราได้ค่อนข้างง่ายสำหรับ Escanor นั่นเองนะ เราอัพขั้นนะครับผมไปที่ตัวโกเทอร์และใช้ Pumpkin Bomb ขั้น2ใส่ไป พร้อมกับตั้ง taunt ขึ้นมาก่อนนะ โอเค น่าจะถึกทนได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเขาจะตีสวนกลับมาเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบกว่าเนาะเรามีบัญญัติของโดคอยช่วยเหลือนะครับสำหรับตัวหัวฟ้าของเรา อัพขั้นมาก่อนเลยนะครับใส่ตัวของโกเทอร์แล้วก็แช่แข็งนะครับไปที่โดแต่ไม่ติดนะ <laughs> เขาตีมาอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องรีบไหมหรือรีบดีเอ้ยเรารีบได้ใช่ สักทีหนึ่งแล้วจะติดใจขนสวยถูกใจขับถ่ายเป็นก้อนมาดูกันฮะสีแดงตีสีฟ้าหวดไปหนึ่งที 56,000นะครับหวดไป 49,000 damage ดูดีนะแต่ว่าเราไม่มี damage จบนะครับใน turn หน้าอันนี้จะชิบหายเราละ <laughs> โอเคผมคิดว่าโดรของเราน่าจะถึกทนได้ในระดับหนึ่งนะเพราะใน turn หน้าเราใส่ Pumpkin Bomb ขั้น3ไปนะครับถึงแม้ว่าเอ็กซ์คานอร์จะเก็บ ulti ได้แล้วก็ตามแต่ ยังตีแรงอยู่ยังตีแรงอยู่อ่ะ เราอัพขั้นนะครับใช้ Pumpkin Bomb ขั้น3แล้วก็ตั้ง taunt ขึ้นมาก่อนนะเพื่อยื้อชีวิตของน้องหัวฟ้าของเราไป อัพขั้นขึ้นมานะแล้วก็ใช้ Pumpkin Bomb ไป โอเคตัวที่เหลือจะได้กด ulti ได้ยากขึ้นนะครับแต่ว่าเอ็กซ์คานอร์เราหยุดไม่ได้ก็คือหยุดไม่ได้นะครับเราฝืนไม่ได้จริงๆและการ์ดขึ้นมาเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะโอ้โหอย่างเศร้าเลย เอาละ จังหวะนี้แหละจะเป็นจังหวะที่เราสู้ไม่ได้นะครับ damage ไม่มีโอ้โห87,000โอ้โหตียังไงให้ติด cri เนี่ย โอ้เลือดเกือบหมดนะยังโอเคอยู่เราใส่ Pumpkin Bomb ต่อไปเนาะเราอัพขั้นไป เรายังไม่ต้องตั้ง taunt ด้วยซ้ำอ่ะเราอัพขั้นไปที่ใครก่อนดีผมกลัวว่าตัวของโดจะตายก่อนนะเนาะเราทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ชิบหายแล้ว <laughs> กดไม่ทัน โอ้ my god ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆแก้กันไปครับ <laughs> ผิดที่เราคิดช้านะ โอเคแล้วโอ้โห มาเลย จะเป็นโดรก็โดรเถอะ ในตาต่อไปจะยิงทะลุมุกทลายเลย ไม่ว่าจะเป็นใครที่เหลือแล้วไม่มีตั้งทอนด้วยนะครับ เพราะนั้นเอ็กซ์คโนน็อกแน่นอน 100% นะครับตีมาที่โดรแนทรอบดีไม่ติดคลิโดนไป 22,000 แล้วก็ ไม่น่าพูดเลย แรงมาก พี่หัวแดงของเราได้ลงมายืนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแรงจัดๆสำหรับตัวละครตัวนี้ ไม่แรงหรอกแต่ตัว sup ที่ค่อนข้างดีนะครับเราใช้ตามลำดับเลยดีไหมนะเราตีไปอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ได้ buff ขึ้นมาซึ่งเรามีแค่3ถูกไหมเราเป็น4แล้วก็ใส่เป็น5แล้วกันผมอยากเห็นตีหมู่มันแรงได้แค่ไหนนะครับตีไปไม่ติดคีแต่เป็น120,000แล้วนะ ตีหมู่ใส่ไปลืมเลยมันชิบหายแล้วตีอีกหนึ่งไป ผมลืมมีบัญญัตินี่ว่ะและด้านหลังเป็นดัตลอสเวนเนี่ยครับการ์ดของเราค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะการ์ดขึ้นค่อนข้างกากนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราต้องค่อยๆแก้กันไปอัพขั้นหมู่มานะ แล้วก็เป็น taunt เหรออ๋อแช่แข็งไปที่ ถูกคนด้วย โอเคแต่เขาไม่มี taunt เนาะเพราะนั้นก็ไม่น่าจะเสียหายนะฮะเราเลื่อนการ์ดไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็ตีเดี่ยวไปแล้วก็ตีหมู่ตามแล้วกันเนาะผมไม่คิดว่าจะตีติดคีที่ดัตหรอกมั้ง ผมคิดอะไรอยู่เนี่ยมันต้องติดแน่นอน นั่นไง มีกี่ใบไม่มีด้วย ที่เหลือเป็นการ์ดของโดรหมดเลยเหรอคุณพระ <laughs> ไม่นะแช่2ใบเลยเหรอ no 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 โอเคเป็น Heavy Metal 1ใบนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแช่หินอ๋อของดัตเหรอ โอเค อันตีหมู่2ใบตรงนี้ก็ไม่น่าจะเหลือใครแล้วนะครับคือถ้ามันเหลือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ <laughs> ค่อนข้างแรงนะครับใส่ดอกแรกไปสำหรับบาริสต้าบอม จัดไป ต่ำรอบที่2คลึกคลึกกระสูนยักษ์ลังเพลิง ถั่วงอกไม่ใส่นะป้าตูม <laughs> เคก็หวังว่าทุกคนจะสนุกในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม